จ้าวันนี้จะมาอวดความสวยของ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะจ๊ะรุ่นรวยร้อยล้านรุ่น100ล้าน2นะจ๊ะนี่แบบนี้เลย ในหนึ่งกล่องนะจ๊ะรับพระ10องค์แบบนี้10เหรียญแบบนี้แล้วก็มีอันนี้มีรายการแถมข้างนอกอีก1เหรียญรู้สึกอันนี้จะเป็นรายการกับอัปปากาซาตินอันนี้จะเป็นเนื้อเงินที่เหลือก็เป็นรายการตามนี้เลยจ้ะอันนี้จะเป็นทองแดง เถื่อนทองแดงโบราณเนาะ อันนี้จะเป็นสตะหน้ากากทองแดง แล้วก็รายการ masterpiece แบบนี้ ด้านหน้าลงยาจีวรสวยมาก ลงยาจีวรลงยาสามสี สวยวิบวับตลับเมตรมากจ้ะ แล้วก็อันนี้นี่เลยทองแดงลงยาเสือนะจ๊ะ สวยมากเนาะชอบชอบชอบหน้ากากอันนี้หน้ากากทองทิพย์นะ อันนี้จะเป็นชนวน หน้ากากทองทิพย์เหมือนกันอุ้ยเฮลโล 2K จ้ะ 2K พื้นหน้า อันนี้รายการชุบทอง ก็ 2K สวยนะเงินนาคสวยมากสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะถ้าหนู เดาไม่ผิด เนื้อเงินลงยาแดง masterpiece ลงยาส้มจ้ะ เหรียญนี้จะไม่เหมือนคนอื่นจะต่อกรรมการด้านบน ที่ได้มา1ชุดจะมีทั้งหมด11องค์แบบนี้ในนี้ใน1ชุดมีแบบนี้ เก็บตามที่ชอบนะพี่อันนี้หนูชอบก็เลยไปตามเก็บมาเนาะ1ชุดแบบคุ้มแบบจุกๆมากสวยมากหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะจ๊ะเดี๋ยว EP หน้ามีอะไรอุดสวยๆมาอวดจะได้ มาลงให้ดูกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ